รูปลูกมันนี่เอาเบิ้งแม่สมอเสียพี่หมูหันขึ้นแนวให้งามรับประกันเลยว่าลูกสวยมาก
โอเค ครับ ราคา 40,000 นี่นะหมูหันมาที่คอกของคุณแม่อสมครับพี่น้องครับ
42,000
วันพุธที่แล้วนัดหมูหันว่าสิไปเอางัวอยู่บ้านหันมาแล้วก็สิหมูหันมาถ่ายคลิปให้บัดนี้มาฮอดตอนเที่ยงบอกว่าไอ้หมูหันจ้างัวหมดแล้วว่าจังซี่ล่ะพี่น้องบัดนี้มันเพิ่นบัดนี้มื้อต่อมามันพฤหัสก็บอกว่า ไอ้ได้ขายหมดแล้วนะพี่น้องได้ขายอีกแล้วหมดอีกแล้ว บัดนี้มาฮอดมื้อนี้ ได้ขายไปแล้ว3ตัวนะครับบัดนี้เอาไปใส่บุพี่น้องบ่ฮู้ว่าไปใส่เดี๋ยวนำหาก่อน
หญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจะอ้าวหวัดดีจ้าพี่หมูหัน
เอาคุณแม่ยังครับมื้อนี้
ว่าคุณแม่สิแบกผ้าว่าพี่หมูหันนั่นมาสะเด้
ว้า ไอเลิกงาน4 โมงครึ่ง
สิแบก ผ้าไปแตงใส่รถ
ป้าคุณแม่รถได้รถไหมบ่
โอ้ยรถไม่ป้ายแดงผู้ได้พี่น้องเอ้ย
เก็บเป็นลมปากคุบพื้น <laughs>
<laughs>
โอ
สิเอาผ้าใส่ให้มันถ้าได้ใส่ผ้าสะเด้พี่หมูหัน
้ ป้าคุณแม่อันนี้
จ้า
น้ำพักน้ำแรงนะครับตัวนี้
น้ำพักน้ำแรงพี่น้องขายงัวมา4 ปีหัวก็ได้นี่ล่ะเบิร์นตาย
ครับอันนี้เขาดาวเนาะ
จ้าดาวพ่อนเอาบ่ได้ซื้อสดซื้อหยังดอกพี่น้องกำไรงัวก็ได้อยู่มาหางได้บ่หลายได้พอได้ใส่ได้ส่งไปนี่ล่ะ
ครับ
จ้า
เอาอ่อนคุณแม่ครับเอาสิถ้าพี่น้องมาน้ำเฮา
จ้า
เลขหยังจ้ะ
0204จ้า
ร้อยคูณร้อย
จ้า
0204วันนี้ร้อยคูณร้อยออกแค่0204
จ้าให้พี่น้องเขาเล่นเอาแมวสมอบ่เล่นดอกหวย
งวดว่างหันไอ้ซื้อ504มันออก 530วันนี้ไอ้ซื้ออัน62มันออก52
530 พอเลี้ยงเลขเลี้ยงเบอร์ก็ซื้อพอได้รุ่นซื้อดอกพี่น้องเอ้ยขันเงียบ่ออกเขาก็บ่ได้ดอกเงิน
บ่รอได้วะนี่
บ่ได้ด่าผู้ใดไอ้หมูหันมันเป็นจักสั้นอีหลีตะกี้มาสมอกะลินเขาคือกันนั่นล่ะ
เต้
เอาบ่ได้สิขายงัวเอาเงินดอกพี่น้อง
วันนี้มาขายง่วงเงินนะคุณแม่เนาะ
จ้า มื้อนี้แม่อสมอก็มีงัวมานำเสนออยู่7เบอร์ค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
เริ่มต้นที่ 20,000 กว่าค่ะ
เริ่มต้นที่20,000 กว่าบาท
จ้า
มื้อนี้ว่างหนีเฮามาอุปสรรคหลายนะคุณแม่
โอ้ยจะว่าฝนตกพี่น้องบัดนี้เอ้าเบิ่งเฮียแตก
ครับ
เลิกงานมากกันบัดที่นี่งัวจะว่าสีแดงจะว่าไล่อำทายถือฝนโอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้เป็นหยังเขาเจ้าเบิ่งเอาเขาเจ้าหัวลักษณะแล้วเพราะว่ามื้อนี้
แม่อสมอก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องนะคะเด้ออีพี่ว่าหันกะได้การกระแสตอบรับอย่างดีก็หมดชุดค่ะ อีพี่นี่ก็แม่อสมอก็หาไม่พี่น้องเฮาใหม่แล้ว
โอ้ ครับ
บัดที่นี่ก็เลยสิเว้าอันนึงสู่ฟังได้อพี่หมูหัน ขายไปแล้วอันผู้เพิ่นซื้อเพิ่นบ่ได้ว่าหยังเด้ อันป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านผุนมาตีมาทวง โอ้ยงัวบ่มีลูกดอกว่าซั่นเขาตัวตอนนั้นว่าซั่นบัดที่นี่เฮ็ดให้ผู้เลี้ยงนี่บ่สำบายใจ โทรขึ้นมาแม่สว่าแม่สมอเลยว่าแม่เสียใจหนูบ่หนูตรวจแล้วหนูจังเอาให้เลยว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
หาลังเทียคือสิมาเบิ่งตาโตนี่จังสิผู้เจ้าว่ามันท้องอยู่บ่จอยๆจังสิ ไอ้หมูหันว่ามันท้องบ่เอาคันเบิ่งจังสิ
ก็บ่รู้ครับ
เออนั่นแหล้วมีแต่ว่ามีมันอ้วนโพนมันอ้วนยันอ้วนนี่ซื่อๆแม่สมอตรวจแล้วแม่สมอถึงส่งนะคะพี่น้องคะ ผู้ใดซื้อว่าแม่สมอนี่ สบายใจได้ประกันตำหนิให้20 วัน
ครับ
ขาทกมดลูกออกมดลูกโพ อันใดที่มันเป็นตำหนิภายในหรือว่าบ่ทันเห็นนั่นแม่อสม.สิรับคืนให้แต่ว่าอันใดที่เป็นนั่นค่อยๆไป
แต่ว่า
lumpy skin มีนมติ่งหนึ่งหูขาดหูแหว่งหูสอย อันนี้บอกกัน
ครับ
จะรับได้จังเอา คือจะอีดูคางสุดเห็นบ่อีมันขึ้นนั่น
ครับ
ก็บอกเพิ่นก็เอาเห็นบ่เพิ่นก็ว่าเอามาอีดูคางสุดนั่นบ่ได้ตีเพิ่นว่าน่ะพูดอีพ่อทางบุรีรัมย์อำเภอแคนดงกาบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ลุบ500
ครับรูป500
ลุบค่าเซิง <laughs>
ว่าเป็นหยังให้เพิ่นมีความสุข
รวมส่งให้เพิ่นกำไรก็เลยไปน้ำคารถเบิดไอ้ก็เลยว่าเอาห้างเสียบ่ได้ตัวนี้เฮาก็จะเอาตัวหน้า ปั่นกันไปเลี้ยงพี่น้องสิไปบักได้บักนั้นมันก็บ่ได้ดอกเอาบ่ว่าหลายใหญ่ห้างค่ะ มาเบิ่งกันเลยหัวท้องมื้อนี้
ครับ
จ้ะตัวแรก เป็นแม่ท้อง2 เดือนจ้ะพี่หมูหันตรวจเรียบร้อยค่ะตรวจมื้อนี้แหละค่ะ
เฮาว่าไงเฮาตรวจโดยอัลตราซาวด์เนาะ
อัลตราซาวด์ค่ะ
เอาพี่น้องครับว่าไงว่าตัวนี้มันยุคสมัยเปลี่ยนไปพี่น้องครับมันว่ามาเบิ่งว่ามาเซิงแล้วมันนั่นหางบงหางเบียง
จ้ะ ผู้ละคนเฒ่าเก่าก็เข้าใจอยู่พี่น้องวิถีโบราณมันก็สามารถดูได้อาทิเช่นรีดเบื้องนมเหลียง
ครับ
เพิ่นก็ว่าท้อง
ครับ
แต่แม่สมอเจอมาแล้วนมเหลือง
ครับ
ไม่มีลูก <laughs>
ครับ เอานะครับ มันก็
จ้ะ
เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ของแต่ละคนเนาะ
จ้ะหลายอันหลายแนวพี่น้องอันนี้แม่ท้องพี่หมูหัน
ครับพี่น้องครับตัวนี้เป็น
ท้อง 2 เดือนจ้ะลำตัวยาวๆรอความสมบูรณ์นะพี่น้องเด้อ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับคุณแม่
136 37นี่แหละจ้ะพี่หมูหัน
ประมาณ136 137เนาะแต่ว่ามันเขาดอลงว่าตัวนี้เนาะ
ไม่มีตำหนิ เขาดอลูกสองพี่น้อง
ลูกสองในท้องนี่
จ้ะมันเป็นงัวสาวแก่สัวสีได้เซิง
ครับ
จ้ะ
อ่ะตัวนี้นะครับว่าไงว่าเป็นงัวสาวแก่
จ้ะ
ผสมโค้มโตมาเนาะ
โค้มโตจ้ะพี่หมูหัน
อ่ะพี่น้องครับตัวนี้เพิ่นว่าโค้มโตมาพี่น้องครับ
จ้ะ เนื้อหนังดีพี่หมูหันลำตัวยาวๆค่ะหางลำลาม
ครับ
รอความสมบูรณ์
เลี้ยงสิบ่มีขาดทุนเนาะอันจะจอยจังสิ
จ้ะ รอฟังราคา
ไม่มันไม่จอยหรอกมันก็ถือว่า
มันก็เพิ่งเอาลูกออกพี่หมูหันเพิ่งแยกลูก
พอ ครับเอาราคาได้คุณแม่
25,000 บาทจ้ะพี่หมูหัน
25,000 บาท
จ้ะ
อันนี้ประกันท้อง2 เดือน
ประกันท้อง2 เดือน
เอาไปเก็บ
<laughs>
ได้ขาย
เอาพี่น้องมันกินเก่งๆได้จ้ะมันเหลี่ยมมันสดดีซ้ำนี่
เอาพี่น้องครับวันนี้ว่าไงว่ามันขายของสมบูรณ์ซื้อแต่ว่าผลผสมแล้วติดท้องล้านเปอร์เซ็นต์
จ้ะ ติดท้องแล้วตรวจเรียบร้อยจ้ะ
คือนี่กาบอกว่าน้องเขาเจ้าเวลาไปซื้องัวซื้อควายมาเขาเจ้าไปตรวจอัลตราซาวด์ทุกเทื่อก็เสียงัวมา
แมนไม่เอาสมอบ่ได้เว้าปากเป่าเด้พี่น้อง
เพื่ อป้องกันเวลานั้นมีปัญหามามันยากเนาะคุณแม่เนาะ
แมนจ้ะแมน
นะครับเวลาเฮ็ดคลิปนี่โทรหาดีดีสื่อ CK Ford Mix เนี่ย เวลาถ่ายบ่ซื้อจักเทื่อ
<laughs> โทรมาหาแม่อสมอเด้อซีเคฟอร์ดมิก
คุณแม่นี่คุณแม่ที่เหยียบเสียกแท่นพอเสียงแล้วมันบ่
เสียบเสียกสู่กับพ่อเสงเลยนี่
<laughs>
เอาพี่น้องหมายเลข2จ้าพี่หมูหัน
หมายเลข2 อันนี้เป็นสาวน้อย
จ้า สาวกระปุกลุก <laughs> โอ้ยท้อง2
สาวน้อยผสมไหมครับตัวนี้
เดือนเหรอเนาะ
แสดงว่าถือคมขืนใจไหมเนี่ย
ถือขืนใจ ทับตัวกับพ่อคุมฝูงค่ะ
ครับตัวนี้มันสูงเท่าไหร่ครับคุณแม่
125ค่ะพี่หมูหัน
ตัวนี้สูงว่า125เนาะ
จ้ะ
เป็นงัวสาวน้อยท้องแรก
อีกกระปุกลูกน้อยจ้ะ
พี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวสาวนะพี่น้องผสมแล้ว 2 เดือน
โอ้ย มีนมติงหนึ่ง <laughs> จ้าบ่ตีดอก
มีนมติ่งหนึ่ง พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งมีนมติ่งหนึ่ง
บอกกัน ผู้ลางคนกระดักกระดอ
คุณแม่จะไปฟัง
จ้า
มืออาทิตย์ที่แล้วไอไปเพชรบูรณ์มา งัวนำเข้าจากอเมริกาแบรนด์โบริโนเพิ่นซื้อมา1 ล้านบาท
มีนมติง
มีนมหานม เขาเจ้ากล้าซื้อมา1 ล้านบาท
เอ้ากะนมติงมันบ่แม่นตำหนิไหม ถ้าวัวตัวไหนไปตัดนมติ่งแล้วไปเข้าสนามประกวดนั่นคือการปรับเปลี่ยนพันธุกรรมดัดแปลงพันธุกรรมได้พี่หมูหัน
แม่นบ่ครับ
ทำให้คะแนนตกนะหาลังคนเนี่ยเบนหอดลึงตัดแต่งลึง
ครับ
ให้มันสวย
ครับ
ได้บ่ได้คะแนนได้พี่น้องคันสนามประกวด
หันบ่เสือไปเบิ่งคลิปหมูหัน
จ้า
คลิปที่ว่างัวนำเข้าจากอเมริกาตัวละ1 ล้านบาทแม่พันธุ์ตัวนั้น มีนมหานม แต่บ่ลูกเขางามครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
อันนี้น้องกระปุกลูกจ้า
น้องกับปุกลุก
น้องกระปุกลูกท้อง2 เดือนกว่า
ท้อง2 เดือนกว่า
บัดที่นี่เชียวสุฟังอันตราซาวแล้ว คุณหมอเลยให้เป็นตัวเมีย 90% เห็นชัดเลย เห็นเป็นตัวหัวน้อยเลยได้ไอ้
ครับ
อันนี้บ่ได้ฟันธง 100% เด้อพี่น้องแต่ว่าหมอน่ะให้
ครับ
90% 10% อาจจะเป็นตัวผู้ก็ได้แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามั่นใจคักแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เต็มร้อย
คือตอนนี้ยังสี่ครับคุณแม่ มือนั้นไอไปชูๆนั่นกัน เพิ่นเป็นคนขายเครื่องตาเศร้าสามารถที่จะแยกเพศได้ในอายุ 70 วัน
แมน
ตรวจเพศได้เลยถ้าหมอชำนาญการจริงๆ 70 มือสามารถดูเพศได้
จ้ะ อันนี้ก็ 2 เดือนกว่าแล้วจ้ะนี่
เพิ่นบอกว่ามีโอกาสเป็นตัวเมีย
90% คุณหมอการันตีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแม่สมอก็บ่ได้
90% ครับ
100% นะพี่น้องแต่ว่ารับประกันท้องให้คือ 100%
ครับ
เถิกคือแม่ให้พี่น้องไปรุ่นเอาแต่ว่าอันนี้แม่อสมบอกสู่ฟังเพราะว่ามันเห็นชัด
ครับ
ไอ้มันเห็นชัดอีหลีงัวตัวนี้
อันนี้คุณหมอก็จะบอกว่ามีโอกาสเป็นตัวเมีย 90% โอเคปะ
จ้ะ ราคา
ราคา <laughs> ราคาเลยคุณแม่
ราคาเปิดไว้ 26,000 บาทจ้ะพี่หมูหัน
คุณแม่ 26,000 บาทมาบอกสองตัวอยู่แล้วแต่โอ้แค่ตัวละ4-5 หมื่นเอาไปเก็บ ได้ขายเลยแท้
อีกกระปุกลูก
น้องกระปุกลูกนี่พี่น้องครับวันนี้ผมบอกว่าอันนี้ผมพี่น้องเป็นความรู้ด้วยครับตอนนี้วิทยาการเข้าไปไกลแล้วตอนนี้เครื่องอัลตราซาวด์สามารถส่องเห็นฮอตเพศแล้ว แต่ว่ามันอยู่ที่ความชำนาญการของหมอที่ใส่
แมนค่ะ
แต่ว่าทีมมีความแบบนี้คือ70มือเบิ่งออกได้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
คันเกินนั่นก็บ่เห็นได้พี่น้องปะเนี่ย
ครับ
ไงก็นั่นก็หาบ่เห็น
ค่ะ มาเบิ่งตัวต่อไปเบอร์ที่ 3เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะตัวต่อไปท้อง7 เดือนจ้ะอย่าเฮ็ดกันลูก
<laughs> คือแบบหมอสุภาพแต่มันนี้
ท้อง 7 เดือนจ้า
อันนี้ท้อง7 เดือน
จ้า
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับคุณแม่
อย่าสัวแม่เด้อลูก140พอดีพอดีจ้ะพี่หมูหัน
ตัวนี้สูง140พอดี
140หนังหนาพี่หมูหันเป็นงัวหนังหนาค่ะ
อันนี้ลูกโตทั้งหมดตัวนี้
งัวหัวแดงลูกตัวที่4จ้ะ
ตัวที่สี่
จ้า
คุณแม่ทุกคนก็อยู่ตัวลูกตัวที่สองในท้องที่สามในท้องเนี่ย
บอตัวให้หยังเขาก็บอกตามความจริงโดดไอ้
งัวสามารถมีลูกได้ตัวคุณแม่เอา
ไว้เป็น10พุ่นแล้วเนาะตัวที่6ที่7ยังเป็นสาวอยู่ ขันบ่อ้วนเลี้ยงบ่สมบูรณ์กระเทา งัวนั่น
แม่นปะครับ
แต่ว่าขันเลี้ยงสมบูรณ์กินทำไมซี่เควอนมิกมันบ่ได้ย่องเลยพี่น้องกิน งัวบ่ไข่จักเทีย
ครับ
ท้อง7 เดือนแล้วนี่พี่น้องหูๆเชื่องๆกินเก่ง โครงสร้างใหญ่งัวขาดการดูแลพี่หมูหัน
ครับ
จ้าเบิ่งแข้งขาเบิ่งหยังลูกมันงามคือหยังนี่
ราคาครับคุณแม่
ทับโตมาจ้ะ27,500 บาทจ้ะพี่หมูหัน
27,500 บาท
จ้ะได้งัวท้องแม่ใหญ่ๆ
คุณแม่ มีแต่ตัวละ20,000ในมือนี่
20,000 กว่าเอาใจ FC ผู้มีทรัพย์มีทุนซ้ำนี่ แม่สมอก็หามาให้คือหลายราคาแหละพี่น้องถามว่าสิเอาตะงัวงามมาบ่เอามาได้
ครับ
แต่ว่า ลูกค้าบ่ได้มี <laughs> แต่งัวงามเด้พี่หมูหัน
ครับ
งัวกลางๆงัวพ่อเลี้ยงเพิ่นก็ซื้อเฮาอยู่เฮาก็ต้องหามาให้เพิ่น
ครับ
จ้ะ ผู้เพิ่นทุนหน่อยทุนเพิ่นบ่หลายอย่างนี้ทุน20,000กว่านี่
ตัวนี้ อย่าว่าแต่ลูกค้าเลยไอ้บ่มีเงินด้วยกันทุกมื้อนี้
20,000
ไอ้ฉันในฮอดสิ้นเดือนเงินเมียในบัญชีเมีย203บาทเงินของไอ้มี700กว่าบาทคุณแม่เอ้ยลำบากคักตำรวจนี่
โอ้ยสู้ไปละพี่น้องเอ้ย อันผู้เป็นราชการก็จะว่ามีเงินเดือนคือตัวผู้บ่เป็นราชการนี่แหล้วยุคเศรษฐกิจแบบนี้สิหากินไปจั่งใดพี่น้องพ่อค้าแม่ขาย จะว่าอาชีพใดก็โอ้ยเนาะ
แต่ว่าตัวนี้พ่อค้าแม่ค้าหายหลายเด้อหนาใหม่ๆ
แม่นจ้ะ
แต่ว่ากับว่ามันยังเขายืนยันได้คือเก่าเพราะว่าขายคุณภาพเอาที่นี่เอาใจคนทางสกลนครบุรีรัมย์
จ้ะ พี่น้องทางสกล
ศรีสะเกษ
ทางสกล บ่ว่าสิเป็นทางสุรินทร์ แม่อสมหามาให้ละจ้าเป็นชาโลเล่แม่ลูกค่ะพี่หมูหัน
ครับลูกมันคืออ้วนไหนคุณแม่
ลูกอ้วนค่ะแม่กระทับแล้วได้พี่หมูหัน
แม่กระทับแล้ว
จ้าแม่กระทับแล้วผ่านรอบนึงแล้วจ้า
ลูกกัน จักเดือนครับคุณแม่
ลูกได้3 เดือนกว่าเข้า4 เดือนจ้า
มันคือแขนอันตอนนี้เลยครับตัวนี้
โอ้ยแขนว่ามันออกแม่อสม
หลังตรงเป๊ะเลยเนาะ
ตรงเป๊ะแล้วก็งามค่ะพี่หมูหันมาเบิ่งถ่ายไป
เนาะ ตัวแม่พร้อมพี่น้องครับไทยเนื้อหนังมาแล้วตัวนี้นะครับ
จ้า แม่สูง143จ้า
ตัวนี้เขาเรียกว่าแม่ทรงลูกเนาะ
จ้าแม่ลูกแรกจ้าพี่หมูหัน
แม่ท้องว่าง
ผสมแล้วผ่านรอบค่ะ
แสดงว่าแม่คือจำได้ปะอุตส่าห์ตัวว่าสิจำได้บ่
<laughs>
ผสมและผ่านรอบเนาะ
จ้าแม่อสมจำแม่นตัวพี่หมูหัน
ราคา
ราคาเปิดไว้ 37,500 บาทจ้ะพี่หมูหัน
37,500 บาท
จ้ะเอาตะลูมันก็คุ้มค่าแล้วไอ้เอ้ย
37,500 บาทอันนี้ราคาแม่ลูกแม่ลูกผสมแล้ว
จ้ะ แม่ลูกจ้ะ แม่นค่ะ
จริงๆไม่ต้องบอกผสมให้เขาจะไปรุ่นเอาก็ได้แต่ว่าเขาบอกสื่อว่าเขาผสมมาแล้ว
จ้ะ อันนี้บอกไว้พี่น้องข้อมูลมาจังสี่แม่อสมก็บอกจังสี่
ครับแต่ว่าราคา
จ้ะ
37,500 บาท
7,500 บาท
ราคาเป็นตัวไม่หลังแตกหรอพี่น้องครับคุณนะหลังแตกหลังเปรย์หรอพี่น้องนะครับ
ตาลูกมันก็คุ้มค่าแหละจ้ะพี่หมูหัน
37,500 บาท
ผู้ลางคนขันเว้าไปว่างัวลูก3ลูก4สิบ่อยากซื้อได้อ้าย
ครับ
จ้ะปัดที่นี่ถือเขาตัวไปเอางัวไปส่งลงคอกเขาเง่าคาแขนนี่
ครับ
เออกะเสียหลายว่าลูกสองเขาว่าลูกสองกับสองน้ำเขาอันนี้แม่สมอบ่ตัวก็เว้า
เอาอ่อน คุณแม่ค้าทายนี่เขาว่าจังซี่ บอกความจริงคนบ่เชื่อ
แม่น
แต่ว่าหน้าตัวเนี่ยเชื่อไว้
ชัวไว้แต่ว่าแม่อสมอก็บ่อยากตัวหาลำบากก็ได้
บัดนี้ บ่แม่นหยังพอถึกตัวมาแล้วจังคือคืนฮอดเฮา
แม่นเพราะว่าหยังว่าติ โอ้ย พิจารณาโลดจ้ะ
เนาะบอกความจริงคนบ่เชื่อแต่ว่าห่างตัวเชื่อไว้
จ้ะ บ่มีผู้ใดสิมาบอกดอกว่าลูกตัวที่4คือแม่อสมอนั่น
พอถึกตัว แม่นบ่ครับ
ไปเบิ่งเลยจ้ะ
นี่แหละตัวที่สอง
เออมีแต่ตัวที่2บ่เกินนี่
ตัวที่สองตัวที่สาม
2 3แค่นี้ค่ะผู้ใดว่าตัวที่4คือแม่อสมอหรืออสมอเป็นบ้ามันบ่อยากขายงัว
ครับ
อันแม่อสมอเบ้าตามเนื้อผ้าเพราะว่าหยังเพิ่นซื้อไปงัวก็ไปลงคอกเพิ่นคือเก่าแม่เนาะอ้ายเพิ่นก็เห็นคือเก่าแม่
ครับ
เออเพิ่นก็มีตาอยู่เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้วัดก็ได้หลายเด้
<laughs> ไม่อยากว่าจังซั่นได้จังได
ได้145เออ145 46นี่
145
จ้ะแม่ท้อง3 เดือนจ้ะพี่หมูหัน
แม่ท้อง3 เดือน
จ้ากับเจ้าโชคของอันเป็นลูกไผ่เสียตู่ได้นี่
เต้
จ้า CY178 จ้า
คุณแม่ว่าอยากเป็นลูกไผ่แล้วเตี๋ย
เว้ยเพิ่นลูกไส้หลาเพิ่นยังบางอยู่เด้
บ่แต่ว่าเห็นว่า
เพิ่น
เสี่ยตู่แล้วมักแม่อสม.เด้
มักตัว
อยากเป็นลูกไผ่บ่
<laughs> ฝากฝังบ่
ฝากคลิปนี้ไปเลยว่าขอเป็นลูกไผ่แนวสิ
ขอเป็นลูกไผ่เสี่ยตู่โชคในละมิดได้นะจ้า
<laughs> รับรองว่าน้ำเชื่อเดี๋ยวขายปีละ100 ล้าน
จ้า เอาเพิ่นว่าสิเปิดตัวไหนบุ
จ้า
เบ้าเปื่อยๆก็แม่อสม.ละล่ะให้แม่อสม.ไปโปรโมทให้ว่าซั่น
นั่น
สิเปิดตัวพ่อพันธุ์เร็วๆนี่แหละ coming soon
Coming soon
จ้าอันนี้แม่ท้องพี่น้องขา
เดี๋ยวไอขอลองซีก่อนสมัยคีมวันดังแล้วก็ตั้งซื้องัวแล้วบอกหมูหัน
นั่น
งัวชาโลเล่
สิบ่ตั้งว่าบักอสม
<laughs> ไปเบิ้งได้บอกหมูหันนี่ <laughs> นี่นะครับ เอาวันนี้ตัวนี้
ท้อง3 เดือนจ้ะ3 เดือนกว่าค่ะ
ท้อง3 เดือนกว่ากับบักโชค
กับบักโชค CY 178
CY 178
ความสมบูรณ์พี่หมูหันห้องหาลูกเบเบ้อยู่ได้นี่
ซื้อ
ลูกเศร้ากินนมแล้วล่ะ แต่ว่าอยู่น้ำลูกมาตลอด
ครับ
ก็เลยเอาลูกออกพี่น้องไปพี่น้องมันอ้วนเต็มมากมันเป็นงัวคา50,000พุ่นเด้
เอาอยากหูจัก
ตาม เคยซื้อ
ราคาคุณแม่
35,000 บาท
35,000 บาท
จ้า
เอาไปเก็บครับคุณแม่
<laughs> ท้องนะคะ ราคา
อันนี้ต่อได้ไหมครับนี่
ต่อได้ค่ะโบทครบเครื่อง
โบทพร้อมพี่น้องครับ แต่ว่าคลิปหูโบดำแต่ว่าเครื่องเพชรดำแข้งขาดำเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องให้เบิ้งครับ เครื่องดำนะแข้งขากระดำ
หูมันเขาลืมขีดท่านไฟท่าจะได้บัว
<laughs> อันไปเฮ็ดคลิปของอื่นไปตีว่าเขาเจ้าสิแหละเขาเจ้าเลยบ่จ้างเว้าตรงโพด
เขาก็เว้ามั่วหัวมวนไปสละอายเอ้ย
ครับ
แม่สมอบ่เครียดอะแม่สมอ
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเบอร์ที่5แล้วเบอร์ที่ 6
จ้ะ ที่หาเบอร์ที่ 6บัดนี้อีนี่เดี๋ยวเสียพี่หมูหันแนบรูปลูกมันขึ้นน้ำหน้าจอเขาเด้อ
ได้จ้ะ ส่งลูกมาเลย
งามงามลูกได้ขาย60,000พี่หมูหันเอ้ย
ลูกมันได้ขาย60,000
จ้าท้องกับอเมริกา779ค่ะ7 เดือนกว่าสิเข้า8ละจ้านี่
ท้องกับอเมริกา779
จ้า
เอาอยากรู้จักราคาเขาคุณแม่
จ้าราคาเปิดไว้ 42,000 บาทจ้ะพี่หมูหัน
42,000 บาท
จ้า
ว่าไงว่างวดสมัยตะกี้ตัวนี้60,000กว่า65,000
ว้ายไอ้ราคาสนิทบ่ได้แล้ว มันมีผู้ใดเปลี่ยนเข้าให้เลยบ่งามปานใด
อันนี้มันสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง 145เซนติเมตรจ้ะ
145เซนติเมตรแต่ว่าจุดเด่นเขาคืออ่างไงเนาะ
อ่างไง
นะครับแล้วก็เป็นงัวโบด
โบด
คลิปหูดำเครื่องเพชรดำ
ขอบตาดำ ว่าโบดอีหลีที่แท้จริงคือขุมตาต้องดำได้พี่หมูหัน
คุ้มตาดำน้ำ
จ้ะแม่อสมอกับโบดอยู่หาลังเทียมื้อใดบ่ได้นอน
<laughs> โบดจะบอกแม่
โบดโบดหอดทั้งลางทั้งเทิงพุ่นแหละ
<laughs>
แต่ว่าอันนี้สิตีคือเคยเป็น lumpy skin มาไอทายทางนั้นที่มันเป็นนะจ๊ะ
ครับ
มีร่องรอยของการเกิดโรค lumpy skin นะคะ
ครับ
โรคผีหาผีตับอะไรไม่รู้ทำให้งัวสวยๆบ้านเราเสียหมดค่ะแต่ว่าก็สามารถมีลูกได้เหมือนเดิม
ครับ
ลูกก็บ่เป็นได้อล่ะพี่น้อง
ครับ
ลูกมันนี่เอาเบิ้งแม่สมอเสียพี่หมูหันขึ้นแนมให้งามรับประกันเลยว่าลูกสวยมาก
โอเค ครับ ราคา 42,000 บาท
42,000 บาทจ้ะพี่น้องขาได้แม่ม่านอ่างๆใหญ่ๆ
แสดงว่าที่ซื้อมานี่คือเห็นลูกมัน
เห็นลูกจะมักน้ำลูกมันมักอีหลีลูกงามงามพี่หมูหัน
พี่น้องครับ 42,000 บาทตัวนี้เป็นงัวใส่ไง
มานั่งเล่มา
อ่างดีพี่น้องครับอ่างไงนะพร้อมกินน่องอีกแค่2
จ้ะ
เดือนในกินน่องแล้ว
เมื่อเปียแม่สมอยางสวนขางัวอยู่ค่ะมันผู้ลังคนงัวผู้ลังคนมาสิยางสวนได้เนาะอ้าย
แม่นบ่
มันยันทวนล้นแล้วนี่
ง่ายกับเตะเด้สมัยตะกี้
บ่เราอย่ายันแม่ได้ลูกมันสิขายหน้าเขา
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องมาเดินทางมาหอดตัวสุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ ที่เด็ดมือนี่ค่ะคัดสรรมายังสวยเลยจ้ะพี่หมูหัน
คัดสรรมาอย่างสวยเลย
จ้ะ สีดีโอ้ยมุ้ยมองตีว่าแม่นี่
ไม่มองตีเล่นป่ะครับ
ตีแต่ว่ามันงามโพดละอ้ายเอ้ย
ตีวันสีแดงโพดเตะ
มันแดงโพดมันหนาโพด
งัวตัวนี้นะครับเนาะหันห้าเฮ็ดอันรับตาเบิ้งให้เขาไปแล้วนี่ราคาบ่มันหน่อยอยู่เนาะเฮ็ดเขาเนาะ
โอ้ยอ้ายมันเป็นงัว เลือดบามันสูงๆขึ้นมาแล้วเด้จ้ะ
พี่น้องครับเป็นงัวเม็ดสีดีลึกพร้อมพี่น้องครับว่าไงว่าสีเข้มสีแดงเป็นบักขามแดงจนแสบตายนะครับสมัยนี้กี่คนว่านะครับ
จ้ะ จ้ะ แดงแสบตาสูง144จ้ะ
สูง144
ไม่มีตำหนิเลยค่ะ
ไม่มีรอยด่างเลย
ไม่มีรอยด่างเลย
เครื่อง
ขาวตาแขวเครื่องดำดีค่ะ
ขาวแต่แขวเครื่องดำ
แข้งขาโบ จ้ะ
ได้ลูกตัวงวดตัวนี้
ลูกตัวที่สองในท้องจ้ะ
ลูกตัวที่สองในท้องเขาว่าง่วงสีเป็นง่วงที่ให้เนื้อดีพอเป็นง่วงกระดูกหมูเนาะ
จ้ะ จ้ะ
คือกระดูกน้อยแต่ว่าให้กล้ามเนื้อมาหลาย
แมน
นะครับ ราคาคุณแม่
ราคาแม่สมอเปิดไว้ 50,000 บาท
50,000 บาท
ซื่อๆ
ซื้อ
จ้ะท้องกับเค68จ้ะ5 เดือน
ผสมK68ไป5 เดือน
จ้ะ แมนค่ะ
อันนี้ไม่รู้ตัวแล้วคุณแม่
ตัวที่สองจ้ะพี่หมูหัน
ตัวที่สองแล้วเนาะ
จ้ะ
ว่าไงบาวันนี้ง่วงงามหลายจะบ่ถือลืมถามผลว่าทองตัวไหนถามได้ราคาเลยตัวนี้นะครับ 50,000 บาท
หูเชื่องพี่น้องเอ้ย
เอาคุณแม่ถามมารีแบบเปิดอกหัวใจเป็นอย่างคุณแม่คือการห้อง50,000 บาทในฐานะที่แม่ขอตัวละ 20,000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 
มันก็เป็นเกรดของมันได้อ้ายซุ่มนั่นก็เป็นงัวขาวบ่เต็มบ่งามอันนี้คือเต็มทุกส่วน
ครับ
ถ้าวัวแบบนี้นะถามว่าขายง่ายไหมขายง่ายก็ยังคิดว่าหันเห็นว่าอีหลุนกับลูก
ครับ
อีหลุนกับลูกก็ได้ขายก่อนเพื่อนเลยเพราะว่าอย่าง
ขายตัวแรกเลย
คนที่ชอบวัวสวยก็มี
ครับ
คนที่เล่นวัวน้อยวัวเกรดลงมาก็มี
ครับ
ดีเบิดพี่น้องแม่อสมบ่ได้ดูถูกเงินเลย
ครับ
พี่น้องมีซ้ำไหนพี่น้องคุยกันกับแม่อสมได้
ครับ
จ้ะแม่อสมจัดให้
ครับ
คุณอีแม่ทางเสรภูมิก็โทรมาว่าแม่มีเงิน20,000หามาให้แม่เนี่ยก็หาถ้าได้อยู่อ้าย
ครับ
จ้ะเพิ่นก็โทรมาสั่งเพิ่นก็คือต่อแม่อสมแม่อสมก็อยากหาแตะของดีๆให้เพิ่นไปเลี้ยงค่ะ
ครับ
ก็ยังจังสี่แล้วอ้ายเอ้ย
หูเนาะ
มองขายก็บ่พอ50,000ได้ล่ะอ้ายก็สิบ่ต่อได้อีกอยู่บ่
เต้
เบิ่งเบียง
อันนี้คือส่งฟรี100 กิโล
ส่งฟรี100 โลจ้ะแต่ว่าอย่าต่อหลายเด้อผู้ละคนต่อเทื่อละ 5,000 6,000
ครับ
ใบขายบ่ได้ <laughs> จ้ะพ่อแม่อสมบ่ได้ไปเปิดหลายปานนั้นค่ะ
แม่นบ่ครับคุณแม่ขายบ่ได้เนาะ ครับ
เอาสมหวนสมควรพี่น้อง
คือเบิ่งตามราคางวดรถตัวว่าตัวนั้น
จ้ะ
20,000 26,000กันบ่
จ้ะ
ลดต่อไป 5,000 หรือ 21,000 บาท เอาไปเขียงได้หลายกว่านั้น
เมียนขายราคาเนี่ยซักราคาซ้ำนั่น
ครับ
มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาเลือกหน้าคอกกับเบิดไป 3-4 คู่
ครับ
เพิ่นก็มั่นใจเชื่อใจแม่อสม.จ้ะจนว่ามาหาฮอดหม่องฮอดบ่อนมื้ออื่นพี่น้องทางร้อยเอ็ดว่าสิมาเด้อ้าย
ครับ
พี่น้องทางร้อยเอ็ดทางอำเภออีหยังอัน สุวรรณภูมิว่าสิมา
คุณแม่ต้องการเลขาบ่
ต้องการอยู่ค่ะแต่ว่าก็โอ้ยมัน จังไดล่ะอ้ายแม่อสม.เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือมันบ่ตายโตแหม
ครับ
ทางนี้แต๊ดๆไปแก่นี่ทางนี้แต๊ดๆไปแก่นี่
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเอากับแม่นี่แหละเห็นบ่งัวเลี้ยงเจ้าของ10 16ตัว
ครับ
ถ้าได้กินหญ้าจักเส้นอยู่
เอามื้อนี้แม่ไปไสมื้อนี้คือบ่เห็นจักเทื่อ
เอาแตะเฟียงให้ มื้อนี้คุณแม่ไปเซ็นสัญญารับงานอยู่ทางบ้านเลาะบ้านนี่แหละจ้ะ
โอ้ย
แต่ว่าแม่สมว่าสิเทข้าวโพดพี่น้องคันมื้อใดมันยากแต่ว่าคันฝนตกจังซี่แล้วหญ้าก็บ่เป็นตาตัดพี่น้องคันมันเปียกแล้วแม่อสมก็บ่อยากบ่ายว่าง่ายๆซะ
ครับ
เทข้าวโพดไป
ครับ
มันก็เพิ่มต้นทุนอีกก็ซ้ำหัวมันพี่น้องเฮาเลี้ยงเฮาก็ฮักคันถ้าว่าก็สิไปคิดคำนวณเป๊ะๆๆๆบ่ได้หยังดอกคันเฮาสิไปคิดปานนั้น
ครับ ครับ
ใจต้องมาที่หนึ่งเลี้ยงวัวความอดทน
ครับ
ประสบการณ์สิมีขึ้นมาเองพี่น้องเลี้ยงไปพี่น้องสิพ้อเอง
ครับ
ประสบปัญหา แต่ว่าคันจะให้งัวน้ำนมดีเด้อพี่น้อง CK Ford Mix อันนี้บ่ได้โฆษณาว่าเอ้ยแม่นแล้วหมูหันไปทายให้อสมอสมใช้มาตลอด วัวไม่เคยเป็นไข้เลยอันนี้กล้าพูดเลยบ่เคยได้ฉีดยาแก้ไขงัวจักเที่ยบ่ว่างัวน้อยงัวใหญ่บ่ว่าฝนสิตกสิลมสิหยัง
ครับ
บัดที่นี่นมอีเหียนนี่ลูกตัวก่อนได้กินนมฮอดอายุ4เดือนได้
ครับ
นมบ่มี
ครับ
รอบนี้5เดือนกว่า6เดือนนมยังเต็มกินบ่ได้ขี้ตะปวกเต็มปากอยู่
ครับ
หลายคนโทรมาสั่งนำแม่อสมเด้แม่อสมก็บอกวิธีใส่เพิ่นไป ผู้ลางคนคันบ่ได้เคยเกลี่ยหัวหางก็สิได้เกลี่ยได้เพราะว่าต้องรอมันกิน <laughs> ผู้ลางคนว่าเอาใส่น้ำได้บ่ว่าซั่นไอ้หมวนใส่น้ำได้อยู่บ่
<laughs> ได้ครับ
แต่ใส่น้ำก็ได้
สมมุติว่าผู้ใดมีเงินน่ะเอาใส่กับคุโคเลโคเลโคเลใส่ตังมันกินคือแมวสมัยก่อนน่ะกินอิ่มแล้วก็กะคุบินได้เลยคุณแม่
จ้ะ
เอาเรียนนี่คือประหยัดต้นทุนเด้
<laughs> จ้ะ
ถ้าผู้ใดบ่มีเงินน่ะ
จ้ะอันพี่น้องขาอันแม่สมอกับหญ้าหลาย บ้านก่อนก็ได้โพดด่าหน้าข้างๆมาพ่นยาฆ่าหญ้าพี่น้องเอ้ยก็บ่บอกบ่แจ้งเฮาบัดนี้สิ่งของเฮางัวเฮามูลค่าจักแสน
ครับ
แล้วมีแต่งัวทองเฮาอย่ามันแพ้ขึ้นมา
ครับ
เกิดอาการแท้งลูกแท้งหยังเฮ็ดจังใดบ่พี่น้อง มันเป็นสิ่งที่อันตรายเด้พี่หมูหัน
ครับ
คันอยู่ในบริเวณที่มีคนอยู่นี่อย่าฉีดซะ
ครับ
แม่อสมเว้าเลยเด้อเห็นคนฉีดยาฆ่าหญ้านี่สูนเหลือใจเหลือใจ คันค้านหลายอย่าเฮ็ดหน้าให้เว้าคำนี้ซะ
ครับ
ผู้ละคนสีดไปบัดน้ำคู่ถอกคู่แท้สีดใส่เข่าคุ้มเข่าคุ้มหยัง มันก็หลายแล้วหญ้าเนี่ยคนบ่ไถหุดเราเฮ็ดหน้าเลยมันบ่ละอาย
ครับ
คันลองเสียเงินไปสีสัก2รอบใช่ไหมล่ะไถแล้วก็ปั้นนี่เอา แม่นมันเกิดขึ้นมามันก็เกิดบ่หลายดอกมันก็สู้เขาบ่ได้
ครับ
อย่าให้เฮ็ดเกษตรแบบปานีตนะพี่น้องอย่ามีแต่สารเคมีหลายเจ้าของมาสีดไว้ผู้รับเฮาเต็มๆเจ้าของสีดแล้วเจ้าของอยู่ในบ้าน
ครับ
อันนี้บอกทุกคนเด้อค่ะเด้อเห็นใจกันเห็นอกเห็นใจกันหน้าใกล้กันก็ได้ จ้ะฝากไว้แน่
อยู่บ้านอ้ายบ่ใส่สารเคมีเด้อแล้วก็เขาหญ้าเต็มบ่มีหยังเขาก็ตัดเขาให้หญ้าให้งัวให้หยังกิน
ก็น้อยๆคนได้พี่หมูหันตะกี้บ้านแม่อสมนี่ใส่หลาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเบาบางลงแล้ว
ครับเอาคุณแม่
เริ่มเบาบางลงแล้ว
ขอเบอร์ติดต่อในงัวคุณแม่เริ่มไปหาเรียนหารองแล้ว
083จ้ะ
ครับ
797
ครับ
5939ค่ะพี่น้องค่ะแม่อสมหมู่5ค่ะ
โทรเลย
โทรเลย พิกัดบ้านห้วยยางนะคะตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่หมูหัน
ครับ
จ้ะ
เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ